สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยอีกแล้วจ้า คนมักตัวเลขกะ มื้อนี้ก็มีตัวเลข เป็นแนวทางมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ มื้อนี้ได้แนวทางมาจากเซียน เซียนลุนเนาะค่ะ เซียนลุน งวดบางยาเข่าสามโตตรงๆเลยเด้อค่ะ งวดบางยาเนี่ยเนาะ งวดบางยาเข่าสามโตตรง เซียนลุนนะคะ ก็จะมีเลขวิ่งบนวิ่งล่างเนาะค่ะเนาะ ของของเซียนลุนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เราก็มาตามต่อว่า อ่า ทางช่องเอามาลงให้แล้วจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ กะสาวจอยกะขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็น เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทางนี่ค่ะ สาวจอยกะได้มาแล้วจากเซียนลุนเนาะค่ะเนาะนี่ได้มาพ่อพ่อแม่แม่เดี๋ยวสาวจอยจะเขียนให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวจอยจะเขียนลงให้ มันค่อยตัวใหญ่ๆค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะ เป็น เป็นเลขของเซียนลุนเพิ่น อ่า กรุณาทางช่องเนาะค่ะ ให้ทางช่องบ่าวทูนสาวจอยเอามาลงให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ งวดบางยานี่พ่อกะแตก เซียนลุนเพิ่นกะแตกสามตัวตรง ห้าเก้าสามเลยเด้อค่ะ งวดบางยานี่ แตกตรงๆเลย ห้าเก้าสามเนาะค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ อ่า งวดวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ เป็นงวดแรกเนาะค่ะที่สาวจอยเอามาปล่อยของเซียนลุนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เซียนลุนนะคะ เป็นงวดแรกเด้อจ้า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าทางช่องก็เอามาให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคน สาวจอยกับบ่าวทูนก็เอามาลงให้เป็นเพียงแนวทาง เพื่อไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เพื่อไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลแล้วมัน เพื่อมันเข้ากับตัวเลขในใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ฟ้าวไปจับลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวมันจะหมดก่อนเนาะ ฝ่ากไปจับไปเลย เดี๋ยวมันจะหมดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีเลข เอาวิ่ง วิ่งบนก่อนนะคะ วิ่งบน กับห้า จับคู่นะคะ จับคู่เด้อค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จับคู่ออกมาเป็นตัวใด เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะ จับคู่ ก็จะเป็นจับคู่บนนะคะ จับคู่บนก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็สองห้า แล้วก็สองหก ตัวเน้น มีตัวเน้นนะคะ หนึ่ง สี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นะจ๊ะ หลักร้อย หลักร้อยมี สี่ เจ็ด เก้า จับใส่ได้เลย ต่อไปเป็นวิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง เจ็ดค่ะ วิ่งล่างเจ็ด จับคู่ จับคู่ก็มี เจ็ดศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดห้าค่ะ โอเคค่ะ ค่ะหวยเซียนลุน วิ่งบนมีหนึ่ง มีหนึ่งกับห้านะคะ จับคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สองห้า สองหก เน้น อันนี้ตัวเน้นของเซียนเพิ่นนะคะ อ่า เน้น เน้นบนนะ ถ้าจะเป็นหลักร้อยเซียนบอกว่าให้ หลักร้อยมีสี่ มีเจ็ด มีเก้า จับใส่ได้เลยค่ะ หลักร้อยนะ จับใส่ได้เลยนะจ้า หลักร้อยบนเนาะ ต่อไปเป็นวิ่งล่างค่ะ วิ่งล่างมีเจ็ดเม็ดเดียวค่ะ เจ็ดเม็ดเดียว เซียนมันจับคู่ให้เจ็ดศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดห้า ตัวเน้น ตัวเน้นก็จะมีเจ็ดศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดห้า สามเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดห้านะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเน้นของเซียนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นของเซียน มีสามเจ็ด เจ็ดห้า โอเคค่ะ ทางช่องก็เอามาลงของเซียนลุนนะคะ งวดที่แล้วเข้า ห้าเก้าสาม ตรงๆค่ะ งวดนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย กลับนำเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้สาวจอยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ